ถ้าในปี 2575 หรือว่าอีก 20 ปีข้างหน้ากรุงเทพมหานครจะเป็นเมืองในฝันเหมือนกับที่ขณะนี้หลายๆฝ่ายกำลังมาช่วยกันคิดช่วยกันฝันนะคะนั่นก็หมายความว่าเรื่องของการศึกษาซึ่งเป็นรากฐานสำคัญจะต้องได้รับการพัฒนาควบคู่ไปพร้อมๆกันด้วยค่ะ กรุงเทพมหานครมีโรงเรียนในสังกัดอยู่ 435 แห่งค่ะส่วนใหญ่นั้นถูกมองว่าเป็นโรงเรียนชั้น 2 นะคะหลายฝ่ายมองเห็นปัญหานี้ร่วมกันแล้วก็ยอมรับต่อปัญหานี้พร้อมๆกับที่พยายามที่จะชวนกันมาคิดชวนกันมาคุยค่ะว่าจะแก้ไขปัญหานี้อย่างไรนะคะ แต่ว่าท่ามกลางปัญหาก็ยังมีโรงเรียนอยู่หลายแห่งของกรุงเทพมหานครนะคะที่ได้รับการยอมรับว่ามีคุณภาพการศึกษาและจัดการศึกษาได้ดีค่ะหนึ่งในนั้นคือโรงเรียนมัธยมประชานิเวศที่นี่จะเป็นตัวอย่างที่ดีในการนำมาถอดบทเรียนสำหรับการหาเครื่องมือในการสร้างอนาคตการศึกษาให้กับลูกหลานชาวกรุงเทพมหานครค่ะ
ที่เขตจตุจักรย่านประชานิเวศ ลูกหลานของชาวบ้านแถบนี้มีโอกาสได้เรียนฟรีอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ชั้นประถมจนถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย เพราะโรงเรียนมัธยมประชานิเวศในสังกัดกรุงเทพมหานคร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสที่สามารถรองรับนักเรียนได้ถึง 1,800 คน ถึงแม้จะมีพื้นที่กว่า 15 ไร่ซึ่งถือว่าเล็กเกินไปเมื่อเทียบกับจำนวนนักเรียนเพราะสถานที่ที่ตั้งอยู่ในเมืองทำให้การขยายพื้นที่เป็นไปได้ยาก พื้นที่ที่มีอยู่อย่างจำกัด จึงต้องถูกใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด แต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อคุณภาพการศึกษา เห็นได้จากการศึกษาในปีที่แล้ว นักเรียนชั้นม.6 ที่สามารถเข้าศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีได้ครบทุกคน เนื่องจากโรงเรียนแห่งนี้เน้นการเรียนการสอนวิชาการเป็นหลัก
ที่เราเน้นทางวิชาการเนี่ยเนื่องจากว่าผู้ปกครองนะครับที่นำเด็กเข้ามาเรียนเนี่ย70%เนี่ยอยู่ในเมือง ชุมชนเมืองนะฮะเมื่ออยู่ในชุมชนเมืองเนี่ยผู้ปกครองเนี่ยยังมีค่านิยมที่จะให้ลูกเนี่ยขึ้นเรียนทางสายสามัญเพื่อจะเข้ามหาวิทยาลัย ไป ฉะนั้นก็กลายเป็นเขาเรียกว่า เป็นตัวจูงใจที่ทำให้โรงเรียนเนี่ยต้องพัฒนาตัวเองไปตามความต้องการของผู้ปกครอง ใช่ไหมเพราะว่าเขาไม่ได้มุ่งสายวิชาชีพ นะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าเด็กเราเนี่ยจะสามารถไปสายวิชาการได้ทั้งหมด เด็กคนไหนที่ไปไม่ได้หมายถึงว่าผลการเรียนซึ่งต่ำอย่างเงี้ยนะฮะเราก็จะลุ้นเขาไปทางสายอาชีพ นะฮะต่อไปซึ่งต้องลุ้นทั้งตัวเด็กทั้งตัวผู้ปกครอง เพราะว่าส่วนใหญ่ตัวเด็กอาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่ผู้ปกครองเนี่ยตัวดี นะต้องลุ้นผู้ปกครองไว้ว่าลูกหลานเขาเนี่ยมีผลการเรียนความสามารถทางสติปัญญาขนาดนี้มีระดับเนี้ย เพราะฉะนั้นเหมาะที่จะไปเรียนอย่างนี้เหมาะที่จะไปเรียนอย่างนี้เหมาะที่จะไปเรียนสายนี้สายนี้ ฮะ
โรงเรียนมัธยมประชานิเวศแบ่งการบริหารงานออกเป็น4ส่วน โดยมีรองผู้อำนวยการ4คนทำหน้าที่บริหารงานด้านกลุ่มงานวิชาการ กลุ่มบุคลากร งานงบประมาณ และงานบริหารทั่วไป ทั้งหมดสามารถดำเนินงานได้โดยอิสระตามภารกิจของตัวเอง การบริหารงานลักษณะนี้ทำให้สายการบังคับบัญชาสั้น และทำให้การทำงานรวดเร็วขึ้น
เวลาเขาจะทำงานเนี่ยก็หมายถึงว่าถ้าทุกอย่างสรุปจบที่รองผู้อำนวยการก็ไม่ต้องถึงผู้อำนวยการแล้ว จบ ใช่ไหมเพราะว่าเขาสามารถเดินหน้าได้บริหารไปกันเองได้พูดคุยกันเองได้ ก็จบละเขาเรียกว่าบริหารทางราบไง ฮะบริหารทางราบให้คุยกันเอง ให้คุยกันเอง
ส่วนงานสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้โรงเรียนสามารถพัฒนาคุณภาพการศึกษาได้ตรงตามความต้องการของผู้ปกครอง คือคณะกรรมการเครือข่ายผู้ปกครองที่พัฒนาขึ้นเป็นสมาคมครูผู้ปกครอง ซึ่งเป็นนกลไกในการเชื่อมกันระหว่างโรงเรียนและชุมชน
แล้วเรา ถือหลักอย่างหนึ่งว่านโยบายของเรากับของโรงเรียนต้องไปด้วยกัน ไม่ใช่แบบบางที่ที่ไปทะเลาะกัน <laughs> ที่นี่ไม่มีการทะเลาะกัน ครับ แต่ก็ไม่ใช่ว่า เกื้อหนุนกันไปในทางที่ผิดนะครับ ผมคิดว่าอยู่ที่ การเปิดใจการยอมรับ ของผู้บริหารด้วย ที่นี่ผมยอมรับว่าทุกเรื่องที่เราเสนอไป ก็มีการท้วงติง มีการเห็นชอบ ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องเห็นชอบหมด แล้วก็ไม่ใช่ว่าทุกเรื่องขัดหมด ผู้บริหารก็ฟังเหตุผลครับ บางเรื่องที่เราเสนอไปผู้บริหารอาจจะดูแล้วมันไม่ตรง พอเราปรับ ก็ได้รับการอนุมัติครับ เพราะฉะนั้นที่นี่จะบอกว่าไม่มีการทะเลาะกัน
วันนี้เป็นวันที่ 3 ของการเปิดภาคเรียน โรงเรียนจึงยังไม่มีการเรียนการสอนมากนัก อุทิสาหรือนัท นักเรียนชั้นม.4 จึงใช้เวลาว่างมาที่แผนกดนตรีเพื่อซ้อมร้องเพลง
ต้องว้าวุ่นใจ จะขอเป็นยามเฝ้าหน้าประตูได้ ไหม ร้องไห้วันใดให้ฉันดูแล
2 ปีก่อน นัดเป็นเด็กต่างจังหวัด
ใจ
เธอมาจากครอบครัวชาวสวนในจังหวัดราชบุรี ตอนนั้นเธอไม่เคยคิด ว่าการร้องเพลงซึ่งเป็นกิจกรรมหลังเลิกเรียนที่ตัวเองชอบ จะก้าวมาไกลถึงขนาดนี้ แต่หลังจากที่เธอได้รับโอกาสจากโรงเรียน พร้อมกับการสนับสนุนทุนการศึกษา โดยสมาคมครูผู้ปกครอง ก็ทำให้เส้นทางการเป็นนักร้องของเธอแจ่มชัดขึ้น
แลกใจ
ทุนพวกนี้ก็จะเอามาเกี่ยวกับการศึกษาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบอาจารย์ให้ทำรายงานก็เราก็เอาไปทำไปซื้อหนังสือซื้อสมุด อีกอย่างก็มันก็ช่วยแบ่งเบาภาระในเรื่องการกินการใช้ของที่อยู่หอส่วนตัวค่ะ ที่ย้ายมาจาก ต่างจังหวัดค่ะ ก็แบ่งเบาภาระได้เยอะเลย ค่ะ แล้วอีกอย่างก็ไม่ต้องไปรบกวนพ่อแม่ อีกอย่างไม่ต้องไป รบกวนแกอย่างเงี้ยค่ะ เราย้ายมา
ทุนการศึกษาที่ให้แก่เด็กที่ขาดแคลน ทำให้นัดได้เรียนและมีโอกาสพัฒนาความสามารถจนกระทั่งก้าวเข้าสู่การเป็นนักร้องนำวงดนตรีลูกทุ่งของโรงเรียน และได้สร้างชื่อเสียงให้กับโรงเรียนนี้มาแล้วหลายครั้ง บรรยากาศความเป็นกันเองระหว่างครูผู้สอนและนักเรียน คือกลยุทธ์ที่โรงเรียนพยายามสร้างให้เกิดขึ้นในทุกชั้นเรียน เพื่อดึงดูดให้นักเรียนสนใจเรียนในห้อง ที่ห้องเรียนชั้นม.4 ครูพิพัฒน์อาจารย์สอนภาษาสเปน มีอายุเพียง 25 ปี ช่องว่างระหว่างวัยของครูผู้สอนที่ไม่ห่างจากเด็กวัยรุ่น ทำให้นักเรียนไม่รู้สึกกลัวเมื่อถูกให้ออกมาฝึกการสนทนาภาษาสเปนหน้าชั้นเรียน
มีอะไรเขาก็จะพยายามอธิบายให้ฟัง ถ้าเราไม่เข้าใจเราก็แบบ ก็เขาจะอธิบายทุกอย่างให้ฟัง
การที่ครูเป็นกันเองนี้มันทำให้เรา
ก็ มันก็ชิลๆสบายๆค่ะเรียนเข้าใจง่ายอะไร
อ่า
เป็นกันเองดี
ก็อาจารย์เขาพูดตลกอ่ะเขาใจดีด้วย
อือหือ
แล้วเขาสอนเข้าใจอ่ะ มันเป็นภาษาที่ยากแต่ว่าอาจารย์เขาพูดให้เข้าใจง่ายอะ
ดีกับเด็กรุ่นใหม่แล้วเนี่ยครับคือมันไม่เหมือนสมัยก่อน เด็กมันจะกล้ามากกว่าเด็กสมัยก่อนอย่างเงี้ย คือถ้าเป็นอาจารย์รุ่นเก่าอย่างเงี้ยครับเขาจะแบบแข็งนิดนึงถ้าเป็นครูแบบที่อายุห่างกับเด็กไม่มากครับความยืดหยุ่นในการปรับตัวเข้าหาเด็ก อย่างเช่นการคุยเล่นกันอะไรเงี้ยอย่างเรียนภาษาเนี่ยมันจำเป็นต้องพูดจาคุยเล่นไม่จำเป็นต้องไปดุไปอะไรมากอย่างเงี้ยครับมันจะทำให้เด็กอยากเข้ามาเรียนมากกว่า ใช่ครับ
ทางด้านวิทยาการเนี่ยก็จะทันเด็ก นะฮะเพราะเด็กถึงม.ปลายเนี่ยเด็กเขาเรียนรู้ได้ด้วยตนเอง นะฮะเยอะเก่งกว่าผู้ใหญ่เยอะเพราะนั้นคุณครูก็ต้องทัน นะนอกจากทันทางวิทยาการแล้วเนี่ยยังทันความเป็นอยู่ เพราะว่าวัยของครูกับเด็กยังไม่ต่างกันมากนัก ยังอยู่ในวัยที่ทันกันว่าพฤติกรรมเด็กออกอย่างเงี้ยแปลว่าอะไรครูจะอ่านออก แล้วก็จะบล็อกเหตุการณ์อะไรต่ออะไรพอได้แต่อาจจะมีอุปสรรคอยู่นิดนึงคือการปกครอง เนื่องจากว่าคุณครูใหม่ก็จะมีประสบการณ์ทางด้านการดูแลนักเรียนน้อย ก็จะปกครองอาจจะน้อยหน่อยแต่เราก็ยังพอมีครูเก่า ที่มีความเข้มแข็งในทางปกครองอยู่ นะเพราะฉะนั้นในทางด้านการปกครองเนี่ยเราก็จะพึ่งคุณครูเก่า ซึ่งมีอยู่ประมาณสัก 10% ของโรงเรียนเนี่ยนะฮะ จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในทางการปกครอง
อย่างไรก็ตามด้วยเงื่อนไขของโรงเรียนที่อยู่ภายใต้การกำกับของสำนักงานเขตจตุจักรขึ้นตรงต่อกรุงเทพมหานคร ทำให้ขั้นตอนการทำงานมีความซับซ้อน หนึ่งในข้อเสนอของผู้บริหารโรงเรียนคือการกระจายอำนาจให้ประชาชนในท้องถิ่นสามารถเข้ามีส่วนร่วมในการบริหารและจัดการศึกษาของโรงเรียนได้
การกระจายอำนาจตามแผนจัดการศึกษาปี 42 เนี่ยซึ่งบอกว่าจะกระจายอำนาจให้โรงเรียน 4 ด้าน มีด้านบริหารทั่วไปด้านวิชาการด้านบุคลากรด้านงบประมาณเวลานี้ ให้เรามีอำนาจแค่วิชาการ เท่านั้นส่วน3ตัวเนี่ยต้องรอหน่วยเหนือสั่งทั้งนั้น นะครับอย่างเช่นด้านงบประมาณเนี่ยสมมุติว่าโรงเรียนผมเนี่ย ต้องใช้งบประมาณต่อปี10 ล้าน ผมเนี่ยอยากได้10 ล้านมาเลยแล้วผมจะบริหารเองทั้งคนทั้งของทั้งอุปกรณ์อะไรต่างๆแต่ทางภาคราชการไม่ได้ให้อย่างนั้น ใช่ไหมครับให้อย่างทยอยทยอย แล้วยังใช้วิธีสั่งการจากหน่วยเหนือ โรงเรียนต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ต้องทำอย่างนี้ ก็ไม่เรียกว่ากระจายอำนาจถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอย่างนี้จริงเนี่ยบุคคลถึงต้องมาจากหน่วยเหนือไง เพราะต้องทำงานตามสั่งการหน่วยเหนือแต่ถ้าเป็นโรงเรียนของชุมชนจริงๆเนี่ยชุมชนหาเองเนี่ย จะทำงานตามการกระจายอำนาจได้จริงๆ แล้วก็ ท้องถิ่นต้องการอะไรเนี่ยก็มาบริหารมาพัฒนาได้จริงๆ ตามแนวโน้ม ของอนาคตซึ่งเปลี่ยนแปลงไป ใช่ไหมครับ
โรงเรียนมัธยมประชานิเวศ คือหนึ่งใน 435 โรงเรียนในสังกัดกรุงเทพมหานคร การมีโครงสร้างบริหารงาน ที่เอื้อต่อการทำงานร่วมกับประชาชนในพื้นที่ ทำให้โรงเรียนแห่งนี้จัดการศึกษาได้ตรงตามความต้องการของผู้ปกครองและทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสภาพสังคมในเมืองหลวง
คุณผู้ชมคะการที่มาพูดคุยกันถึงเรื่องของอนาคตในปี 2575 หรือว่า 20 ปีข้างหน้าของกรุงเทพมหานคร มีที่มาจากการที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและผู้บริหารของกทมนั้นมีวิสัยทัศน์เกี่ยวกับอนาคตของเมืองค่ะ นอกจากวิสัยทัศน์ที่สำคัญในเรื่องนี้แล้วนะคะ ยังเปิดโอกาสการมีส่วนร่วมของประชาชนในการช่วยกันคิดออกแบบเมืองของตัวเองในระยะยาวด้วยทีมงานของเราไปพูดคุยกับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในเรื่องนี้ค่ะ
ความแตกต่างระหว่างการทำแผนระยะยาวแบบนี้กับแผนทุกๆ ครั้งที่กรุงเทพเคยทำมาก่อนนะคะ ความแตกต่างเนี่ยที่สำคัญคือต่างกันตรงไหนคะ
นัยยะที่สำคัญนะฮะก็คงจุดเริ่มต้นที่ว่าท่านเองเนี่ยไม่เป็นเพียงอยากจะให้คือท่านผู้ว่านะฮะไม่เป็นเพียงอยากจะให้กรุงเทพได้รับการเปลี่ยนไปอย่างเดียวแต่อยากจะเห็นว่ากรุงเทพนั้นเป็นของทุกคนนะครับดังนั้นเมื่ออยากให้กรุงเทพเป็นของทุกคนการทำแผนวิสัยทัศน์ครั้งนี้จึงมีความแตกต่างครับกับในอดีตก็ต้องเรียนตรงๆนะครับในอดีตนั้นแผนวิสัยทัศน์ก็ให้ประชาชนมีส่วนร่วมเหมือนกันนะแต่ว่ามีส่วนร่วมในบางลักษณะ
ค่ะ ค่ะ
เริ่มต้นจากนักวิชาการก็มาทำแผนนะฮะร่างขึ้นมาโดยมีข้าราชการประจำ
ค่ะ
หรือฝ่ายการเมืองบ้างเล็กน้อยมาร่วมกันทำพอได้แผนเป็น รูปแบบเป็นร่างมาแล้วก็นำเสนอพี่น้องประชาชนให้พี่น้องประชาชนได้ให้ความคิดเห็นแล้วก็นำมาปรับเปลี่ยนแล้วหลังจากนั้นก็นำไปสู่การปฏิบัติ
ค่ะ
ซึ่งจะเห็นว่าสัดส่วนหรือบทบาทของพี่น้องประชาชนของคนกรุงเทพมหานครในการมามีส่วนร่วมนั้นน้อยมากครับมาเห็นเอาเมื่อมันเสร็จแล้วนะฮะแล้วโอกาสจะปรับโอกาสจะนำไป
ค่ะ
ให้เกิดตามความต้องการของพี่น้องประชาชนนั้นดูจะแตกต่างกันเพราะฉะนั้นตอนนี้ท่านผู้ว่าก็เลยขอให้ reverse ให้กลับทาง
ค่ะ
ก็คือทำแผนนั้นโดยขอรับฟังความคิดเห็นจากพี่น้องประชาชนถ้าจะนำเรียนกันแล้วก็คือจากข้างล่างขึ้นมา bottom up แต่ในขณะเดียวกันเราก็มีจากข้างบนลงไปด้วยนะครับจากแนวทางของการบริหารงานกรุงเทพมหานครลงไปด้วย
ค่ะ
ทั้งข้างล่างขึ้นมาและข้างบนขึ้นมานี้ก็เชื่อว่าจะมีการผสมผสานกันทำให้เกิดเป็นแผนวิสัยทัศน์ที่สมบูรณ์ที่สุดแล้วเรามองไป 20 ปีข้างหน้านี่นะครับยกตัวอย่างที่เห็นชัดก็คือว่าถ้า 20 ปีข้างหน้าเนี่ยคนที่จะมาบริหารกรุงเทพมหานครนี่ไม่ใช่หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรแล้วครับไม่ใช่ผมละ เพราะว่าเราคงพักผ่อนกันละ 20 ปีข้างหน้านี้ก็คงเป็นผู้ที่อาจจะกำลังสอบเข้ามหาวิทยาลัยเมื่อเร็วๆเนี่ยนะฮะจะต้องก้าวขึ้นมาเพราะฉะนั้นในการทำแผนวิสัยทัศน์ในครั้งนี้เนี่ยก็ต้องไปรับฟังความคิดเห็นของเยาวชนไปรับฟังความคิดเห็นของผู้ที่กำลังจะมาเป็นเจ้าของกรุงเทพมหานครในอนาคตเมื่อ 20 ปีมาถึงด้วยแต่ในระยะเดียวกันเนี่ยใน 5 ปีข้างหน้า 7 ปีข้างหน้าก็ยังมีกลุ่มที่เราต้องรับฟังด้วยเพราะฉะนั้นการรับฟังความเห็นครั้งนี้เนี่ยจึงได้กำหนดขึ้นนะครับให้กระจายทั่วกรุงเทพมหานครแล้วก็ให้ทุกกลุ่มอาชีพทุกกลุ่มที่ไม่ว่าจะเป็นผู้แทนชุมชนกลุ่มสภาเยาวชนกลุ่มสตรีนะฮะกลุ่มนักธุรกิจนะครับผู้ประกอบการในด้านทางด้านโรงพยาบาลนะผู้ประกอบการทางด้านอสังหาริมทรัพย์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเราจะรับฟังเป็นรายย่อยด้วยครับซึ่งนอกจากรับฟังในภาพรวมที่ทำไว้ทั้งหมด 6 ครั้งด้วยกันทั่วกรุงเทพมหานครเข้าใจว่าตอนนี้ก็ทำไปได้แล้ว 3 ครั้งแล้วนะฮะก็เดินหน้าไปเรื่อย นั้นเมื่อการรับฟังใน 6 ครั้งเนี่ยจะเป็นเชิญในภาพรวมเลยครับพี่น้องประชาชนทั้งหมดเราขอให้ทางท่านผู้อำนวยการเขตในเขตต่างๆที่ดำเนินการนั้นเนี่ยมีหน้าที่ไปเจาะไปเชิญมาเลยนะครับประชาชนแต่ไม่ใช่เป็นสิ่งไม่ใช่กลุ่มที่เคยเชิญก็ต้องเรียนนะครับว่าในกรุงเทพมหานครเรามีชุมชนที่ขึ้นทะเบียนไว้ที่กรุงเทพมหานครให้การดูแลอยู่นะครับมีการช่วยในการพัฒนาอยู่เป็นระยะเพราะนั้นคราวนี้จะเพิ่มมากกว่ากลุ่มนั้นอีกไม่ว่าจะเป็นผู้ที่อยู่ในหมู่บ้านจัดสรรไม่ว่าผู้ที่อยู่ในกลุ่มประกอบธุรกิจทั้งหลายนะก็จะรับการเชิญเข้ามาร่วมหรือแม้แต่ข้าราชการบำนาญก็ดีเนี่ย นั่นเป็น6ครั้งแต่ในขณะเดียวกันเมื่อได้ความคิดทั้ง6ครั้งแล้วเนี่ยก็จะมีการไปเจาะอีกครับอย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่เยาวชนคิดยังไงนะกลุ่มสตรีคิดยังไงกลุ่มคนพิการคิดยังไงผู้ประกอบการอสังหาริมทรัพย์ผู้ประกอบการทางด้าน โรงพยาบาลเอกชนคิดอย่างไรและของรัฐด้วยนะครับเมื่อได้ความเห็นทั้งหมดแล้วก็จะมารวมกันอีกทีหนึ่งแล้วก็นักวิชาการเนี่ยซึ่งก็เป็นศาสตราจารย์ดร.จรัสสุวรรณมาลาและทีมงานของท่านนี่นะฮะก็จะได้นำแนวคิดทั้งปวงเนี่ยมาประมวลรวมแล้วก็กลับไปหาประชาชนอีกเพื่อให้ดูว่าเอาละเราเป็นอย่างนี้เนี่ย เป็นกรุงเทพมหานครที่ท่านอยากจะเห็นไหมนะครับปัญหาที่ท่านเสนอมาเรานำมาแก้ระบุไว้ในแผนอย่างนี้แล้วเมื่อได้ตามนี้แล้วเนี่ยทางคณะทำงานก็จะมากลับเสนอท่านผู้ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรท่านก็คงจะต้องเอาตรงนี้กลับไปให้ทางส่วนของกรุงเทพมหานครทำเป็นแผน ของกรุงเทพมหานครต่อไปรวมไปถึงแผนปฏิบัติราชการด้วยนะฮะหรือแผนลงไปถึงแผนงานปฏิบัติประจำปีด้วย ก็จะเชื่อแน่ว่าจะเป็นแผนที่มีขั้นตอนมียุทธศาสตร์การมีส่วนร่วมครั้งนี้จึงมีความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดเนี่ยนะครับ
ค่ะเท่าที่ฟังเนี่ยคือครั้งนี้เนี่ยค่อนข้างจะให้ความสำคัญของเสียงของคนกรุงเทพเป็นอย่างมากเลยอะค่ะแต่ว่าทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าออกมาเป็นในรูปแบบของแผนปฏิบัติการของกทมแล้วเนี่ยมันจะทำให้ในขั้นตอนการปฏิบัติงานนะคะมีประสิทธิภาพมากกว่าครั้งก่อนๆยังไงบ้างอะคะ
ผมเชื่อแน่ว่าจากการที่ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครได้ให้นโยบายไว้ตลอดนะครับว่าเราเข้ามาบริหารงานนี้เพื่อคนกรุงเทพเพราะฉะนั้นเนี่ยแนวคิดต่างๆนี่ก็ได้อยู่ในแนวทางของคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครทั้งฝ่ายข้าราชการประจำและการเมืองมาโดยตลอด
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เมื่อมีแผนวิสัยทัศน์ตรงนี้ออกมาแล้วนี่นะก็คงจะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับได้มีโอกาสเข้าได้นำแผนไปสู่การปฏิบัติเพราะข้าราชการประจำเองก็เห็นภาพตรงนี้อย่างชัดเจนแล้วนะครับ
ค่ะ แผนครั้งนี้เนี่ยเห็นได้ชัดเจนว่ามีการเปิดโอกาสให้กระบวนการของภาคประชาชนภาคประชาสังคมเนี่ยเข้าร่วมมากขึ้นนะคะแต่ว่าแผนครั้งนี้เนี่ยมันจะในระดับการปฏิบัติเนี่ยค่ะจะทำให้เกิดประสิทธิภาพมากกว่าครั้งที่ผ่านมายังไงอะคะ
มีความเชื่อมั่นมากครับ ก็ต้องเรียนว่านับตั้งแต่ที่ท่านผู้ราชการกรุงเทพมหานครหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์วัฒน์เข้ามาบริหารงานเนี่ยท่านได้มอบนโยบายให้กับคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครทั้งฝ่ายข้าราชการประจำนะครับว่าเราจะต้องบริหารงานโดยคำนึงถึงประโยชน์สิทธิและหน้าที่ของเจ้าของกรุงเทพมหานครคือพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ
ค่ะ
นั้นตลอดระยะเวลาของการบริหารงานเนี่ยนี่คือเป้าหลักและเมื่อได้แผนวิสัยทัศน์ 2575 มาเสริมด้วยเนี่ยผมก็เชื่อแน่ว่าแนวความคิดของตลอดจนแนวทางของข้าราชการประจำเรานี่นะฮะก็คงจะนำไปสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจนนะครับที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็ได้มีช่องทางนะครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ได้ให้ความเห็นมาโดยตลอดไม่ว่าจะเป็นเรื่องข้อบกพร่องของการบริหารราชการอาจจะพึงมีหรือว่าในเรื่องของสภาพของกรุงเทพมหานครจะเห็นว่า0155เนี่ยวันวันหนึ่งเดือนเดือนหนึ่งรับข้อร้องเรียนมากมายแล้วแต่ละครั้งเนี่ยท่านผู้ว่าเองก็กำชับนะครับมีการติดตามดูสถิติว่าสิ่งที่ร้องเรียนมาแล้วนำไปสู่การปฏิบัติอย่างไร
ค่ะ
เขตใดที่มีข้อร้องเรียนมากยังไม่ได้แก้ไขเขตใดที่แก้ไขได้ดีแล้วเขตนั้นก็ได้รับการชมเชยไปแต่เขตที่ยังแก้ไขไม่ได้ดีก็ต้องตามไปแก้ไขกันนี่นะครับ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นเราได้ ให้แนวทางมาโดยตลอดนั้นเข้าใจว่า เมื่อได้แผน 2575 ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็คงไม่เป็นอุปสรรคใดๆนะเพราะว่า
ค่ะ
เป็นแนวทางที่ชัดเจนสอดคล้องกับนโยบายครับ
ค่ะมีข้อจำกัดหรือว่าอุปสรรคในการที่เชื่อมต่อระหว่างเสียงของประชาชนกับกลไกการปฏิบัติงานของกรุงเทพมหานครบ้างไหมคะ
ที่ผ่านมาก็คงจะต้องมีนะครับเพราะเหตุว่าเวลาพี่น้องประชาชนมีความเดือดร้อนเนี่ยก็เสนอขึ้นมายังกรุงเทพมหานครมายังศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ก็ดีหรือ155ที่ผมเรียนหรือผ่านไปยังสมาชิกสภาเขตสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร แต่ว่า บางครั้งเนี่ยบางเรื่องนี่ก็เป็นเรื่องเฉพาะกิจครับ
ค่ะ
เรายังไม่ได้เห็นภาพรวมแต่เรากำลังจะพัฒนากรุงเทพมหานครนั้นเนี่ยคงไม่ได้เป็นจุดๆต้องมองในภาพรวม ก็เชื่อแน่ว่าปัญหานั้นเนี่ยจะต้องมีความแตกต่างขึ้นและแนวทางเอานำไปสู่การปฏิบัตินั้นจะต้องต่างกับของเดิมนะครับ
ค่ะ
ก็นอกจากการแก้ไขเป็นจุดแล้วเนี่ยเราจะได้มองในภาพรวมในเรื่องภาพรวมมาทำอะไรดีครับก็ในเรื่องของการจัดทำงบประมาณนะฮะ
ค่ะ
สำนักต่างๆนั้นเวลาเรามองข้ามไปมองไปแต่ละปีแต่ละปีเนี่ยก็คงจะต้องเอาแผนนั้นมามองให้เกิดระยะยาวขึ้นเพราะปัญหาของกรุงเทพมหานครหลายเรื่องนะครับไม่สามารถจะแก้ไขได้ภายใน1ปีงบประมาณจะต้องมีการวางแผนอย่างชัดเจนแม้กระทั่งระบบสารสนเทศก็ดีหรือการดูแลการคำนวณ
ค่ะ
การเติบโตของเมืองการที่จะดูแลเส้นทางการบริหารการเดินทางของมวลชนนะสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องหยิบมาพิจารณาหมดซึ่งก็แน่นอนรวมไปถึงการเก็บรายได้ของกรุงเทพมหานครนะครับเราจะต้องคำนวณด้วยว่าการเติบโตของเมืองแล้วรายได้จะเป็นอย่างไรนี่คือสิ่งที่จะต้องนำไปปฏิบัติทั้งหมดครับ
ค่ะถ้าหากนอกเหนือจากประเด็นที่ทางกรุงเทพมหานครทำแผนวิสัยทัศน์ 20 ปีอันนี้ค่ะแล้วเราจะพูดถึงข้อเสนอหรือว่ากลไกทางภาคประชาสังคมที่เขามีกันอยู่แล้วในพื้นที่อย่างเช่นอาจจะเป็นประเด็นจากกลุ่มปัญหาหรือว่ากลุ่มชุมชนเนี่ยค่ะ ข้อเสนอของกลุ่มเหล่านี้เนี่ยมีช่องทางไหนที่จะส่งต่อให้กับกรุงเทพมหานครพิจารณาบ้างคะ
ในฐานะที่ท่านผู้ว่าราชการหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรได้กรุณามอบให้กับผมช่วยดูแลในเรื่องนี้แล้วต้องเรียนว่า ข้อคิดของพี่น้องประชาชนเนี่ยนะครับนอกจากจะเอามาเป็นตัวตั้งตัวเริ่มในการทำแผนวิสัยทัศน์แล้วเนี่ย ปัญหาใดที่เสนอมาเนี่ยผมคิดว่าจะไม่รอแล้วล่ะครับเพราะว่านั่นสะท้อนถึงปัญหาไอ้การทำแผนคือนำไปสิ่งในการแก้ไขปัญหาระยะยาววางขั้นตอนเป็นขั้นเป็นตอนไป
ค่ะ
แต่ที่มาประมวลแล้วถ้าเป็นปัญหาเร่งด่วนนี่ต้องรีบทำเลยนั่นคือช่องทางหนึ่งนะครับแต่ในขณะนี้อย่างที่ผมเรียนเมื่อสักครู่นะฮะท่านผู้ว่าเองท่านก็มีเว็บไซต์ของกรุงเทพมหานครท่านมี155มีศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์นอกจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็ยังมีสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเรายังมีสมาชิกสภาเขตก็เป็นที่น่ายินดีนะครับต้องขอเรียนว่าท่านได้มอบนโยบายไว้ให้กับผมเองคือท่านผู้ว่าเนี่ยมอบบอกว่า
ค่ะ ค่ะ
ไปแก้กฎหมาย ระเบียบบริหารราชการกรุงเทพมหานครซึ่งตอนนี้ทำอยู่แล้วนะครับแก้เสร็จแล้วแล้วก็ส่งไปให้รัฐบาลแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กำลังจะเข้าสภาผู้แทนราษฎรในกระบวนการนิติบัญญัติเนี่ยสิ่งอันหนึ่งที่แก้ที่ถามก็คือว่าจะมีการกระจายอำนาจไปสู่เขตมากขึ้น เพราะฉะนั้นสมาชิกสภาเขตก็ดีพี่น้องประชาชนในระดับพื้นที่เนี่ยก็สามารถที่จะนำปัญหาของตนเนี่ยเข้าสู่การแก้ไข
ค่ะ
สมาชิกสภาเขตเดิมซึ่งมีอำนาจน้อยมากครับมีหน้าที่มีอยู่เยอะแต่อำนาจน้อยมากต่อไปนี้ก็จะมีอำนาจมีภาระมากขึ้นในการที่จะเสนอความเห็นแผนพัฒนาเขตการจัดทำงบประมาณในการพัฒนาเขตเดิมที่ผ่านมานั้นก็ทำกันมาแล้วแต่มาให้ดูแล้วให้คุณฝ่ายติดตามซึ่งน้อยมากแต่คราวนี้ความคิดริเริ่มเนี่ยก็คงจะต้องมาจาก พี่น้องประชาชนในพื้นที่นะครับก็นำเรียนสรุปมานะครับว่าแนวทางในการแก้ไขปัญหานั้นเนี่ยหากมีประเด็นปัญหาไม่หากก็ต้องมีแน่นอนนะครับจากการรับฟังความคิดเห็นครั้งนี้นี่นะครับกรุงเทพมหานครโดยท่านผู้ว่าและทีมผู้บริหารก็จะหยิบนั่นมาแก้ไขโดยด่วนก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะในอีก 20 ปีข้างหน้าหรือว่ากว่าที่จะถึงปี 2575 เราจะมีผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ผลัดเปลี่ยนกันตามวาระการเลือกตั้งอีก 5 สมัยค่ะ ปัญหาที่ผ่านมาเมื่อมีการเปลี่ยนผู้ว่าเปลี่ยนผู้บริหารนโยบายบางเรื่องก็เปลี่ยนหลายเรื่องต้องหยุดชะงักนะคะ แต่ถ้าหากว่ามีแผนวิสัยทัศน์ระยะยาวแล้ว ปัญหาเหล่านั้นก็อาจจะไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปค่ะ ขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรายการเสียงประชาชนเปลี่ยนประเทศไทยในวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ